สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนเพื่อนน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงธัชครับ ลุงธัชมาพบมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่1กรกฎาคม65ครับ พี่น้องครับ เป็นยังไงบ้างกันเป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีกันทุกคนนะครับลุงธัชได้ห่างหายจากพี่น้องของเราร่วมจะ เป็นหลายงวดมากนะครับ ที่ไม่ได้มาพบมาเจอพี่น้องเนาะ ก็ต้องขออภัยครับที่ผ่านๆมาไม่ได้เข้าแวะเข้ามาช่องนี้เลยครับ ห่างหายไปนานจริงๆและวันนี้ครับลุงธัชจะมานำเสนอครับเป็นเลขปักหลักพี่น้องครับผมจะ ใช้อยู่2สูตรเท่านั้นครับที่จะมาชนกันให้พี่น้องดูครับเป็นชุดปัก10กับปักหลักหน่วยเนาะเอา2สูตรชนกันเลยพี่น้องครับมาผมเอาหลัก10ก่อนดีกว่าครับแล้วค่อยชมหลักหน่วย ผมวางหลัก10ไว้3ตัวหลักหน่วยไว้2ตัว จะมีแค่ ตัวเลขอยู่แค่6ชุดเท่านั้นครับมาฟังคำเตือนก่อนเลยดีกว่าพี่น้องครับแล้วรับชมพร้อมกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้นะครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับ พี่น้องครับต่อไปนี้จะเป็นเลข ปักหลัก10นะครับผมเริ่มคำนวณจาก16มีนาเลยนะครับกับ16มีนาผมเริ่มคำนวณครับเอามาใช้1เมษาไปเลยครับพี่น้องครับ วิธีทำผมให้เอา3บวก10ครั้งที่1และบวกด้วยหน่วยบน3บวก10ครั้งที่1 3บวก3เป็น6เอา6มาบวกหลักหน่วยแบบนี้6บวก7เป็น13พี่น้องครับเราจะได้ตัวแรกคือ3 3มาบวก9ได้12 2มาบวก8ได้0งวดนี้เราได้ หลัก10อยู่ที่3ตัวก็คือ3เดี๋ยวนะครับ3บวก10ที่1ได้6ได้3ได้2ได้0ขออภัยครับสูตรนี้จะเริ่มเดินจากงวดวันที่1เมษายนนะครับ ผมเขียนเริ่ม1เมษายนเลยนะครับ3บวก3เป็น6 6มาบวก8เป็น14ตัวแรกของเราได้4นะครับ4มาบวก9จะได้13 3มาบวก8จะได้11นี้คือตัวเลขที่ เราจะได้ คือปักหลัก10นะครับอันนี้ยังไม่เดิน นี้ผมจะเขียนผลออกตรงนี้นะครับพี่น้องครับผล เราคำนวณจาก1เมษาจะมาใช้16เมษาพี่น้องครับ หลัก10ที่เราจะนำไปใช้คือ431ครับ มาครับมาตรวจเลยดีกว่าครับ16เมษา395919ออก919 เรากำลังหาหลัก10อยู่นะครับ919หลัก10ก็คือ1และตัวที่ถูกตัวนี้ก็คือ1ตัวนี้นะครับ ออก919สูตรคำนวณได้431จะถูก1ตัวนี้ครับมาไปต่อพี่น้องครับผมคำนวณ16เมษามาใช้2พฤษภา เอา3มาบวกหลัก10ครั้งที่1และผลบวกมาบวกด้วยหลักหน่วย3บวก5เป็น8เราจะได้8 8มาบวกหลักหน่วยบน8บวก9ได้17ตัวแรกของเราคือ7 7ไปบวก9ได้16 16ไปบวก8ได้24นะพี่น้องครับ งวดนี้หลัก10ของเราได้764นะครับ764ซึ่งจะนำ764นี้มาใช้2พฤษภาออกอะไรพี่น้องครับ658 642ผล642นี้นะครับ และหลัก10พี่น้องครับออก42หลัก10เป็น4หลัก10คือ4นะออก42ถูก4งวดนี้มา2ตัวนะครับ6กับ4มาไปต่อเลยดีกว่าพี่น้องครับคำนวณจาก2พฤษภามาใช้16นะ เอา3คงที่นะครับมาบวกหลัก10ครั้งที่1 3บวก7ได้0มาบวกหลักหน่วย0บวก4จะได้4ตัวแรกครับ4ไปบวก9ได้13 3ไปบวก8ได้213บวก8ได้11ครับ เราจะได้431ซึ่งเป็นเลขหลัก10ที่เราจะนำไปใช้16พฤษภาพี่น้องครับบอกเลยครับ155012ผลออก0 1 2หลัก10 1 2ก็คือ1ตัวนี้นะครับในหลัก10เราก็จะถูก1ครับงวดนี้ออก0 1 2มาไปต่อเลยดีกว่าครับ กระชับรวดเร็วครับ3บวก10ครั้งที่1 3บวก4เป็น7 7มาบวกหลักหน่วยได้9เราใส่9เข้าไปบวกด้วย9อีกรอบจะได้8บวก8อีกครั้งครับจะได้6เราจะได้หลัก10คือ986พี่น้องครับ และจะนำ986ตัวนี้มาใช้เป็นข้อมูลในงวดวันที่1มิถุนาออกเลยครับ319196ผล196หลัก10คือ9ครับ และ9ของเราก็อยู่นี่ครับถูก9งวดนี้พี่น้องครับ งวดนี้ถูก9นะ ออก96มาไปต่อเลยดีกว่าพี่น้องครับ คำนวณเลย3คงที่มาบวกหลัก10 3บวก1เป็น4 4มาบวก6เป็น0เราจะได้0 0บวก9จะได้9 9บวก8จะได้17มาแล้วครับหลัก10งวดนี้ของเราคือ097พี่น้องครับ097และผลออกอะไรครับ361 807ผล807และหลัก10ก็คือ0นะครับนี่0ออก807งวดนี้มา2ตัวครับ0กับ7งวดนี้1กับ2มา1ตัวเดียวงวดนี้6 4 2มา6กับ4งวดนี้1 9มา1ตัวเดียว มาพี่น้องครับทีนี้จะมาถึงงวดปัจจุบันขอให้สูตรลุงธัชเดินต่อครับ3บวก4เป็น7 7บวก7เป็น14ครับ เราจะได้4บวก9ได้13 3บวก8ได้11นี่ครับ ตัวเลขที่เราจะได้ในหลัก10ก็คือ431ครับ431 4มาจะได้อะไร3มาจะได้อะไร1มาจะได้อะไร พี่น้องครับลุงธัชขอยกยอด มาเจอกันที่ปักหลักหน่วยนะ ผมจะเอา10ที่ได้3 4 3 1มาชน หลักหน่วย2ตัวโอเคครับสูตรนี้พอแค่นี้ก่อนเจอกันชุดที่2ครับคือหน่วยบนคลิปนี้วันนี้ขอให้พี่น้องโชคดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ